มาครับ สวัสดีครับ วันนี้ มันก็มีกาชาใหม่มาเมื่อคืนเว้ย คือแบบว่ามันมาแบบ มาพร้อมโปรโมชั่นเติมยอดสะสมครบ 10,000 ได้ GTR อะไรนะ GTR R50 คือรถโคตรพ่อโคตรแม่เทพ ก็แต่ว่าพี่อะซื้อไม่ทันอะ อยากจะร้องไห้นะครับ อยากจะร้องไห้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหามา test ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวตัดไปคลิปย่อยๆให้เนาะ ตอนนี้เดี๋ยว EP พิเศษนะครับ เคลียร์กาชาลูกเก่าก่อน กาชาลูกเก่าเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่ 59 ลูก 58 ลูกแล้วกันอะเพราะว่าเมื่อกี้เปิด test ไปลูกหนึ่งเห็นไหม เพราะว่ามันขึ้นรูปแบบนี้ ตอนแรกนึกว่ามันจะ bug นะครับ นึกว่ามันจะ bug เปิดไม่ได้ ก็เลย test ไปรอบนึง เอ้ย เปิดได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดกาชา 59 ลูกลุ้นของ 500,000 กันนะครับ ลุยกันเลย มาลูกแรก ลุย ลูกแรกก็มาปุ๊บเงินเขียว โอ้โห อย่างชอบจริงนะเงินเขียวเนี่ย ไปครับ ลูกที่สอง ลูกที่สองไป ลูกที่สองไป บุษราคำ มาลูกที่สาม คือ จริงๆทุกวันนี้เปิดเหมือนเปิดเอาแร่มากกว่านะ เปิดเอาแร่ ลูกที่สี่นะครับ จะเป็นลม ลูกที่ห้าไป ถามจริง มันมีบ้างไหมเนี่ย ถามจริง ลูกที่ห้า สะเก็ดไฟนะ ไป ไม่เป็นไร ยังอีกยาวไกลนะครับ ลูกที่หก ลูกที่หก ยังอีกยาวไกล เราไม่เป็นไร เราไม่ย่อท้อนะฮะ เดี๋ยวอีกตั้งหลายลูกใช่ไหม ลูกที่หก ชอบจังเลยเนี่ยใบเนี้ย ไป ลูกที่เจ็ด ลุย โอ้โห ยังไม่เห็นรูปเลยนะ ยังไม่เห็นรูปเลยอะลูกที่เจ็ด เหมือนเดิม ลูกที่แปดครับ ไปเลย คือจริงๆแล้วนะครับ มันกดออโต้ได้นะ แต่ว่าแบบไม่อยากกดออโต้ไง กดอย่างเงี้ยมันสะใจกว่านะ ลูกที่แปด นะครับ ลุยต่อลูกที่เก้าเฮ้ยเห็นแล้ว นี่เห็นไหม อิมารัต อิมารัตต้องได้แล้ว โชคจังหวะนี้แหละ ลงอิมารัตแน่นอน ลูกที่เก้าปะ ลูกที่10ลูกที่10ลูกที่10ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ลูกมาแล้ว อดลูกที่11ไป ลูกที่11ไปต่อกันหน่อยลูกที่11ก็ดีนะครับตำรวจครับ ตำรวจมานี่โดนเลยเนี่ย ปูเนี่ย ลูกที่11ลูกที่11เหมือนเดิม ลูกที่12ไปลุย ลูกที่12นะครับ ได้เงิน700โอ้โหนะครับเสียงอ่อยเลยอะ ได้เงิน700นี่เสียงอ่อยเลยอะ ลูกที่13คือยังไม่เห็นเลยนะรถนี่เห็นมารอบเดียว ไพลิน นะครับอัญมณีเอาไว้ตีอาวุธเอาไว้ตีอาวุธนะครับ ลูกที่14ลูกที่14ไป แฟร์ก็ได้อะขอแฟชั่นก็ได้อะ ขอแฟชั่นหน่อย ลูกที่15นะครับมา ลดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับลดไม่ได้ไม่เป็นไรแฟชั่นก็ได้อะไรก็ได้ที่มันไม่เกลือ ลูกที่15ไปครับลูกที่16ลูกที่16ลูกที่16ขอบคุณมากครับทองแดงทองแดงนี่คือ กากสุดแล้วมั้ง ลูกที่17เอายางมะม่วงมาก็ได้มาเอามานะครับของหายากสุดละตอนนี้คือยางมะม่วงนะครับปูนยังง่ายกว่ายางมะม่วงอีกมั้ง ครับลูกที่18ไป ลูกที่19เฮ้ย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 เป็นเลยอ่ะ เลยแฟร์โอ้โห ลูกที่20ไปหน่อยครับ น้ำเปล่าไม่เอาได้ไหมอ่ะ ลูกที่21ครับ21 21เฮ้ยกระเป๋าเนี่ยแม่งของดีกระเป๋าแบร์เนี่ยของดี อยากได้อยากได้อ่ะ ไปลูกที่22มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเถอะมาหน่อยเถอะเปิดทุกสัปดาห์เลยเนี่ยเปิดทุกสัปดาห์เกลือทุกสัปดาห์ ขนมปัง ลูกที่23มาเถอะมาเถอะมาเถอะเจ้ามาเถอะเจ้ามาเถอะสู โอ้เศษเหล็กเศษเหล็กหนึ่งอันด้วย ต้องการมากมั้งไปลูกที่24เสร็จเมื่อกี้ทองแดงว่าเฮี้ยแล้วนะเศษเหล็กเฮี้ยกว่าเศษเหล็กนี่คือเดินผ่านรถจีเอาได้เลยอ่ะ ทองแดงยังต้องไปล้างต้องไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นะครับ ลูกที่25ป่ะ ลูกที่26ลูกที่26ลูกที่27ไป ลูกที่28เปิดผ่านมาแล้ว28ลูกก็คือยังไม่ได้อะไรดีๆเลยอ่ะ นะครับ มันเป็นที่ดวงคนหรือมันเป็นที่กาชาวะเนี่ย ลูกที่29ครับปะ ลูกที่30ลุยหน่อยลุยหน่อยเอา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 หน่อยเถอะ ลูกที่เท่าไหร่แล้วนะ33ใช่ป่ะ23ตอนนี้เริ่มมึนนะครับว่าลูกเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แล้วนะ งงกันหมดละ สมองเบลอนะฮะ ใช่ป่ะ23 33สิเราเปิด59ลูกใช่ไหม32ลูกที่33ไป33ลูกที่33 34 34 ลูกที่35ลูกที่36นะครับ run on run on ไปปั๊บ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  ปัง ลูกที่37ลูกที่38ลูกที่39อ่ะ จะหมดคือ39ลูกแล้วอ่ะขอ flare สักอันได้ไหม flare สักอันนะครับ39 flare สักอันอ่ะ ลูกที่40มานะครับ ลูกที่40มาเถอะมาเถอะเจ้า คือตอนนี้คือแบบจิตใจคือแบบว่าไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะฮะห่อเหี่ยว ลูกที่41ลันไปลันไปลันไป41ลูกที่42ลูกที่43ลูกที่44 44ป่ะ ลูกที่45ไป ลูกที่46 ลูกที่46ไปครับ คือแบบยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ลูกที่47กล่องซ่อมนะฮะโอ้โห ลูกที่48เฮ้ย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 เมื่อกี้เห็นรถแวบๆโอ้ไม่ได้ ลูกที่49ไป มาแล้วมาเถอะมาเถอะ ยังไม่ได้นะครับ ลูกที่50ไป ลูกที่50ลูกที่51ลูกที่52เกมอะไรครับ ROLEPLAY ครับ GTA ฮะ GTA ลูกที่53ไป GTA ครับคือแบบได้ซื้อกาชามาสุ่มไง ลูกที่53น่ะ ลูกที่54ไปครับ59ลูกคือต้องได้แล้วปะ ลูกที่50ลูกที่54เฮ้ยเอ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 ้ย นะครับเป็นแรงงานก่อสร้างนะฮะได้ปูน ลูกที่55ลูกที่56ลูกที่56คือแบบแป๊กมากอ่ะ ลูกที่57 ลูกที่58มาเฮ้ยจะสุดท้ายแล้วมาดีๆสักอันได้ไหม ขอดีๆสักอันเถอะอุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ทองทองมา ทองทองมาเมื่อกี้เอ้ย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  โอ้โห ลูกที่59ลูกสุดท้าย จะได้อะไรดีๆบ้างไหมครับ พี่ขอแล้วนะพี่ขอแล้วนะ ลูกที่59หมดเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะฮะก็เหมือนเดิมเหมือน